รู้จริง รู้ลึก รู้ชัด รู้รอบด้าน กับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์พบชาวอุบล วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน รวมทั้งสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทุกๆท่านครับพบกันเช่นเคยนะครับ กับรายการผู้ว่าพงษ์รัตน์พบพ่อแม่พี่น้องชาวอุบลนะครับ วันนี้วันพุธที่ยี่สิบแปดกันยายนนะครับ ใกล้จะ สิ้นเดือน กันยายนอีกแล้วนะครับ เรื่องของพายุ โนรูนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันนี้ ก็เป็นวันที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้คาดการณ์ว่า พายุโนรูซึ่งตอนนี้ก็เป็นพายุโซนร้อนนะครับ ลดระดับจากไต้ฝุ่นมาเป็นโซนร้อน เอ่อก็กำลังขึ้นฝั่ง ที่ประเทศเวียดนามแล้วนะครับ โดยมีความเร็วจุดหมุนความเร็วหมุนที่ศูนย์กลางเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ถือว่ายังแรงในระดับกลางที่เป็นพายุโซนร้อนอยู่นะครับแต่ลดลงจาก พายุไต้ฝุ่น ลดลงมานะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ เมื่อขึ้นฝั่งแล้วเนี่ยนะครับ การเพิ่มหรือลดความเร็วที่ ศูนย์กลางเนี่ย ก็ต้องดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเขาจะลดหรือจะเพิ่มอย่างไรนะครับแต่แนวโน้มน่าจะเป็นการที่จะลดลงแล้วก็ลดลงสู่เป็นพายุ depression นะครับก็ลดความ ความเร็วลงนะครับเมื่อความเร็วลดความรุนแรงก็ต้องลดตามไปด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็นการคาดการณ์ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ำๆวันนี้เนี่ยนะครับถ้าตามคาดการณ์เนี่ยนะครับก็พายุโนรูก็จะเริ่มมีผลกับประเทศไทยนะครับ ซึ่งทิศทางที่เขาเข้ามาเนี่ยก็ ตรง ก็ เฉียงเฉียงจังหวัดอุบลราชธานีไปสักหน่อยหนึ่งแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังอยู่ในแถบอีสานตอนล่างนี่แหละครับ ที่เป็นลุ่มน้ำมูลลุ่มน้ำชีของเราเนี่ยซึ่งกำลังมีน้ำเต็มลำ แม่น้ำอยู่ทุกวันนี้แหละครับ ก็นี่คือเป็นสถานการณ์ของ ปีนี้นะครับซึ่งก็แตกต่างจากปีก่อนๆเช่นปีหกสองก็สถานการณ์ก็ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ขณะนี้ในเรื่องของ ระดับน้ำของแม่น้ำมูลเนี่ยก็ถือว่ามีการเพิ่มระดับขึ้นก่อนหน้านี้เนี่ย ทุกวันนะครับวันละสิบกว่าเซน เมื่อวานนี้ก็สิบสามเซน ก็เป็นระดับที่เพิ่มขึ้นมาโดยยังไม่มีเรื่องของโนรูพายุโนรูเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับก็เป็น สถานการณ์เรื่องของร่องฝนกับ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้เดิมนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นพอมาผนวกในวันนี้เย็นๆนะครับยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบวันที่หนึ่งเนี่ย สามสี่วันนี่แหละครับก็จะเป็นผลทำให้จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ ซึ่งเขาก็ประมาณการไว้ว่าปริมาณน้ำฝนเนี่ยก็อาจจะมากกว่าหนึ่งร้อยมิลลิเมตรซึ่งถือว่าตกหนักนะครับหนึ่งร้อยมิลลิเมตร แล้วที่สำคัญคือนอกจากฝนน้ำฝนแล้วเนี่ย ก็จะมีลมด้วยนะครับก็เป็นลมพายุที่เป็นความเร็วของ ตัวพายุที่จะหมุนทำให้เกิดลมพัด กันโชกแรงเนี่ยนะครับก็ ถือว่าเป็นมาทั้งลมทั้งฝนเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นรัฐบาลก็ได้มีการตั้งศูนย์บัญชาการนะครับเพื่อติดตามสถานการณ์ ทั้งเรื่องของข้อมูลดาวเทียมข้อมูลทิศทางของพายุ แล้วก็ความรุนแรงต่างๆเพื่อออกประกาศในการเตือนภัยต่างๆซึ่งขณะนี้ก็ได้มีการเตือนออกมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับจากการประมาณการทิศทางแล้วก็ความเร็วเนี่ย ก็ได้เตือนมาจังหวัดอุบลราชธานี <coughs> ของเราเนี่ยก็อยู่ในจังหวัดที่ ได้รับการแจ้งเตือนนะครับเพราะว่าอยู่ในเส้นทางที่ พายุลูกนี้มี ส่งผลอยู่นะครับโดยตรงเลย แล้วก็ในวันนี้เนี่ยนะครับในช่วงเช้าวันนี้แหละครับ หลังจาก ที่ เปิดเสียง ตามสายวันนี้แล้วเนี่ยช่วงเวลา เก้านาฬิกาเนี่ย ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับท่านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา แล้วก็ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม นะครับท่านชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์นะครับ ก็จะเป็นรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง ท่านรัฐมนตรี ชัยวุฒิรัฐมนตรีดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเนี่ยก็เป็น หน่วยงานเป็นหน่วยงานที่ดูแลในเรื่องของการพยากรณ์อากาศนะครับ เรื่องของกรมอุตุนิยมวิทยาต่างๆการคาดการณ์ต่างๆโดยก็เป็นการมาเพื่อติดตามสถานการณ์แล้วก็ความพร้อมนะครับการเตรียมความพร้อม ของหน่วยงานต่างๆของจังหวัดอุบลราชธานีในการที่จะ รับมือกับ พายุโนรูนะครับที่กำลังจะเข้ามาในประเทศไทยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ ในการติดตามดังกล่าวนั้นเนี่ย หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็ได้มีการเตรียมการข้อมูลกันเมื่อวานนี้ผมก็ได้เรียก ประชุมศูนย์บัญชาการการป้องกันอุทกภัยเนี่ยนะครับของจังหวัดเนี่ย เมื่อตอน สายๆของเมื่อวานนี้นะครับ แล้วก็ได้มีการ รับทราบสถานการณ์แล้วก็ติดตามในสิ่งที่ ได้มีการดำเนินการกันไม่ว่าจะเป็นใน ศูนย์พักพิงนะครับซึ่งถือว่าขณะนี้เรื่องศูนย์พักพิงเนี่ย จังหวัดอุบลราชธานีของเราเนี่ยก็ต้อง มีการดำเนินการในศูนย์พักพิงเนี่ยสามสิบเก้าจุดด้วยกันนะครับ แล้วก็รองรับผู้ที่ อพยพหรือเคลื่อนออกเคลื่อนย้ายออกจากบ้านเรือนตนเองเนี่ยมาอยู่ในศูนย์พักพิงเนี่ย ก็รวมๆ สามพัน กว่าคนแล้วนะครับซึ่ง การดูแลในเรื่องของศูนย์พักพิงจึงเป็นเรื่องสำคัญยิ่งเลยนะครับผมได้มอบหมายให้ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดและตัวผมเองด้วยเนี่ยนะครับลงไป สอดส่องดูแลเรื่องของความเป็นอยู่นะครับของพี่น้องที่อยู่ในศูนย์พักพิง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่โนรูพายุโนรูจะเข้ามาเนี่ยแหละครับ อย่างที่ผมกราบเรียนครับเข้ามาพร้อมทั้งฝนพร้อมทั้งลมด้วยเนี่ย เพราะฉะนั้นความมั่นคงแข็งแรงของเต็นท์ของศูนย์พักพิงต่างๆเนี่ยจึงต้องมีการตรวจสอบแล้วก็เสริมความมั่นคงแข็งแรงของเต็นท์ต่างๆโดยทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับก็ได้มีการ ดำเนินการนะครับจากวันเมื่อวานนี้นะครับเริ่มต้นโดยการเช่นเอา กระสอบทรายไปมัดไปถ่วง น้ำหนักเอาไว้นะครับเพื่อที่จะ ช่วยพยุงเรื่องของความมั่นคงแข็งแรงของเต็นท์ด้วยนะครับตรงไหนที่สามารถตีเป็นสมอบกได้นะครับแล้วก็ดึงเชือกได้เนี่ยก็ได้มีการดำเนินการกันแล้วก็วันนี้ก็ดำเนินการกันต่อนะครับโดยเป็นการเสริมความแข็งแรงของเต็นท์พักพิงนะครับ แล้วก็ถ้า เหตุสุดวิสัยจริงๆนะครับเต็นท์หรือศูนย์พักพิงมี เจอลมพายุรุนแรงจนกระทั่งเสียหายไปในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งก็แล้วแต่นะครับจะตีหนึ่งตีสองดึกดื่นแค่ไหนเนี่ย ผมให้ทุกหน่วยได้เตรียมความพร้อมไว้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทหารฝ่ายทหารมทบยี่สิบสองนะครับกองบินยี่สิบเอ็ด แล้วก็หน่วยงานทางปกครองนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเตรียมทั้งกำลังพลเตรียมทั้งรถ อุปกรณ์ต่างๆเพื่อที่จะ ถ้าเกิดมีกรณีที่เต็นท์ล้มหรือว่า เสียหายจากพายุไม่ว่าจะเป็นเวลาใดก็ตามเนี่ย ทีมนี้ก็จะชาร์จเข้าไปในพื้นที่ทันทีเลยแล้วก็เคลื่อนย้ายคนออกมาพร้อมกับสิ่งของด้วยนะครับในตอนดึกๆค่ำๆนั่นแหละครับจะเกิดตอนไหนก็ต้องช่วยนะขณะนั้นจะรอไม่ได้เลยนะครับ โดยได้มีการเตรียมจุดพักพิงไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นในบริเวณหอประชุม หรือในบริเวณที่เป็นอาคาร เรียนต่างๆเนี่ยก็มีการเตรียมสถานที่ไว้ ไว้สำหรับพักพิงกรณีฉุกเฉินนะครับอันนี้ก็ได้มีการสั่งการและก็เตรียมการไว้ให้พร้อมแล้วด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเต็นท์พังแล้วถึงจะต้องไป กว่าจะหาที่กันได้ก็ รอกันจนรุ่งเช้าเลยทำนองนี้ไม่ได้เลยนะครับผมได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาได้กำชับไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นยังมีเรื่องของที่ศูนย์พักพิงเนี่ยเรื่องของห้องสุขานะครับซึ่งได้รับการร้องขอจาก พี่น้องที่อพยพเข้ามาอยู่ในศูนย์พักพิงเนี่ย ว่าห้องสุขาน้อยนะครับก็ ขณะนี้ก็ให้ทาง ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดที่เป็นผู้ที่จะไปดู เยี่ยมเยียนสารทุกข์สุขดิบในศูนย์พักพิงเนี่ยได้ตรวจสอบแล้วก็เร่งรัด การที่จะนำเอาห้องสุขาสำเร็จรูปนะครับที่เป็นห้องห้องเหมือนตู้โทรศัพท์เนี่ยเข้าไปติดตั้งเพิ่มซึ่งเป็นห้องสุขาของทางมทบยี่สิบสองเขาเนี่ยนะครับของฝ่ายทหารก็มีอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ ถ้าไม่เพียงพออีกก็ต้อง เอ่อเรียกว่าต้องสร้างต้องจัดสร้างขึ้นเลยนะครับเป็นห้องน้ำชั่วคราวห้องสุขาชั่วคราวเนี่ยก็ขุด หลุมลงไปเทเป็นพื้นปูนนะครับใส่โถส้วมลงไป แล้วก็กั้นบริเวณมีหลังคา ข้าง ล้อมรอบ เพื่อให้ มิดชิดนะครับก็ต้องทำเลยนะครับอันนี้ก็เป็นการเร่งเพราะว่า ดูสถานการณ์แล้วอาจจะศูนย์พักพิงแต่ละแห่งเนี่ยก็คงต้องใช้เวลาในการอยู่ในศูนย์ก็ค่อนข้างหลายสัปดาห์จากนี้ไปนะครับ นอกจากนั้นแล้วก็จะเป็นเรื่องที่ได้รับการร้องขอมาเช่นเดียวกันนะครับก็คือเรื่องของ เรื่องของการรักษาพยาบาลนะครับ ขอให้มีการเพิ่มบุคลากรแพทย์พยาบาลหรืออสมหน่อยในการเข้าไปดูแลสุขภาพผมก็ได้เชิญทางท่าน รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะครับมา มาแทนท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดในการที่จะ เพิ่มเติมในเรื่องของอสมแล้วก็ทีมสาธารณสุขในการเข้าไปดูแลสุขภาพทั้งเดิน เดินให้ ตรวจตราทั่วไปด้วยนะครับเดินเท้าด้วยแล้วก็ประจำอยู่ที่เต็นท์ทุกเต็นท์ที่มีจุดศูนย์พักพิงอยู่ทุกจุดเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยนะครับ ใคร มีเรื่องอะไรยังไงเนี่ยก็สามารถมาที่เต็นท์อำนวยการได้นะครับก็นอกจากนั้นก็จะเป็นการเดินเพื่อสอบถามตรวจตราอะไรต่างๆเพื่อให้มีความทั่วถึงในทุกศูนย์พักพิงเลย ในเรื่องของเอ่อการเตรียมการย้ายศูนย์พักพิงตัวศูนย์พักพิงเองเนี่ย ในตอนเริ่มต้นนะครับที่จัดตั้งศูนย์พักพิงเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยพ่อแม่พี่น้องที่ย้ายออกมาจากบ้านเนี่ยที่โดนน้ำท่วมเนี่ยเขาก็อยากจะอยู่ไม่ไกลจากบ้านที่เขาน้ำท่วมนะครับเพื่อที่จะคอยลงไปดูบ้านได้บ้างนะครับใกล้บ้านห่วงบ้านเนี่ยแหละครับ ทำให้ศูนย์พักพิงในช่วงแรกที่มีการตั้งเต็นท์แล้วก็ให้พี่น้องได้อยู่กันเนี่ยนะครับ ต่อมาเมื่อระดับน้ำมันสูงขึ้นเนี่ยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากนี้ไปเนี่ยคาดว่าระดับน้ำน่าจะสูงขึ้นอีกประมาณสัก แปดสิบถึงเมตรเนี่ยแหละครับ รวมกับพายุ โนรูนี้ด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ยศูนย์พักพิงบางจุดเนี่ยจะถูกน้ำท่วมนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่คาดการได้เลย แล้วก็ได้มีการเตรียมการไว้แล้วว่าเช่นที่โรงปรับปรุงคุณภาพน้ำของเทศบาลเมืองวารินเนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นถือว่าเป็นศูนย์พักพิงใหญ่เลยนะครับที่มีพี่น้องอยู่ร่วมๆร้อยกว่าครัวเรือนนะครับซึ่ง ถ้าระดับน้ำเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งเมตรจากระดับปัจจุบันเนี่ยจะด้วย พายุหรือด้วยระดับน้ำที่สะสมลงมาในแม่น้ำมูลก็ตามเนี่ย การเคลื่อนย้ายก็ได้มีการดำเนินการแล้วนะครับผมก็ได้มีการขอให้มีการสั่งการให้มีการเคลื่อนย้ายเต็นท์ต่างๆเนี่ยหรือผู้ที่พักพิงเนี่ยไปอยู่จุดอื่นนะครับโดย ขอให้เคลื่อนย้ายภายใน สองถึงสาม วันนี้ให้เสร็จนะครับเพราะว่าถ้าหลังจากนั้นแล้วเนี่ยน่าจะเป็นระดับน้ำตามคาดการณ์เนี่ยน่าจะมีผลกระทบแล้วทำให้การเคลื่อนย้ายจะทำได้ยากขึ้นนะครับตรงนี้ก็เป็นการคาดการณ์ก่อน และไม่ว่าจะเป็นจุดอื่นๆก็ตามนะครับก็ให้มีการประเมินแล้วก็ดูให้คาดการณ์อย่างนี้ได้เลยครับว่า จากนี้ไปเนี่ยถ้าน้ำขึ้นอีกหนึ่งเมตรเนี่ยตรงไหนกระทบบ้างให้ย้ายก่อนเลยนะครับให้เตรียมการไว้ก่อนเลย ตรงนี้ก็เป็น สิ่งที่ต้องเตรียมไว้เมื่อ เกิดสถานการณ์จริงๆแล้วเนี่ยจะได้ไม่ฉุกละหุกนะครับ แล้วก็อีกประการหนึ่งที่มีการสั่งการไปเมื่อวานนี้นะครับในการประชุมศูนย์บัญชาการเนี่ย ก็ในเรื่องของ ไฟฟ้าเนี่ยแหละครับ โดยให้การไฟฟ้าภูมิภาคจังหวัดอุบลราชธานีเร่งรัดในการตัดในการยกมิเตอร์ไฟต่างๆให้กับผู้ประสบภัยโดยเร็วทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยให้ลองประเมินดูสิครับว่า ในพื้นที่ที่น้ำท่วมปัจจุบันเนี่ยยังมี ตรอกไหนซอยไหนหรือพื้นที่ไหนที่ยังไม่ได้ดำเนินการตัดยกมิเตอร์ต่างๆเนี่ย ถ้าเกินกำลังที่จะทำได้เนี่ยนะครับก็ให้ร้องขอ หรือบูรณาการกับการไฟฟ้าภาคนะครับซึ่งจังหวัดต่างๆเขาก็มี แต่ว่ายังไม่มีสถานการณ์น้ำท่วมก็สามารถมาช่วยได้นะครับผมก็เลยขอแผนเขาดูว่าถ้าจะขอดูว่าจะต้องให้ย้ายทั้งตัดทั้งยกให้เสร็จภายในวันสองวันนี้เนี่ย จะต้องใช้กำลังแค่ไหน แล้วลำพัง การไฟฟ้าภูมิภาคของอุบลเนี่ยไหวไหมถ้าไม่ไหวเนี่ยต้องขอภาคมาครับในภาคก็จะมีด้วยหลายจังหวัดด้วยกันก็สามารถบูรณาการได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็ได้มีการ แจ้งให้ทางการไฟฟ้าเร่งรัดดำเนินการต่อไปแล้วนะครับ แล้วก็พอตกเย็นครับ การสั่งการทั้งหมดเนี่ยผมประชุมตอนประมาณ สิบโมงครึ่งนะครับผมประชุม ในช่วงเช้า ตกเย็นตอนห้าโมงเย็นนะครับเกือบเกือบหกโมงเย็นแล้วล่ะครับ ผมก็ได้เชิญหน่วยงานเฉพาะผู้ที่ต้องปฏิบัติจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยทหาร หน่วยของทางเทศบาลนครเทศบาลเมืองวารินทางป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยทางท่านนายอำเภอทั้งสองอำเภอนะครับที่เป็นมีสถานการณ์ค่อนข้างมากอยู่ แล้วก็ หน่วยงาน ที่ให้ความช่วยเหลือทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นมทบยี่สิบสองนะครับ แล้วก็กองบินยี่สิบเอ็ดนะครับก็ เชิญมาติดตามสิ่งที่ต้องเตรียมการเพิ่มเติมจากการสั่งการเมื่อเช้านะครับ ก็มีการพูดคุยกันในเรื่องของการย้ายการสนับสนุนกำลังพลนะครับ ผมก็เลยถือว่าการประชุมเมื่อตอนเย็นเมื่อวานนี้เนี่ย เป็นการประชุมเหมือนกับเป็น ห้องปฏิบัติการเลยดังนั้นสิ่งที่ประสานงานกันในห้องปฏิบัติการเนี่ยขอให้หน่วยเนี่ยไป แจ้งต้นสังกัดแล้วก็ดำเนินการทันทีนะครับโดยไม่ต้องทำหนังสืออะไรอีกไม่ต้องขออะไรกันอีกนะครับถือว่าเป็นการสั่งการร่วมกันของหน่วยงานที่เป็นตัวแทนนะครับก็จะได้การแก้ไขปัญหาให้พ่อแม่พี่น้องก็จะได้ฉับไวขึ้นนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับที่ต้องสั่งทำดำเนินการทันทีก็คือศูนย์พักพิงที่โรงปรับปรุงคุณภาพน้ำที่วารินเนี่ยนะครับที่ต้องย้ายภายในสามวันทั้งหมดร้อยกว่าเต็นท์เนี่ย ก็ต้องดำเนินการเลยทันทีโดยให้มีการไปตั้งเต็นท์บริเวณที่วัดป่าแสนสำราญครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ ทางแม่ทัพ ภาคที่สองเนี่ยท่านก็ได้ยืนยันมานะครับว่าถ้าจะต้องใช้พื้นที่ในค่ายทหารเนี่ยเพื่อรองรับผู้ที่ต้อง อพยพจาก พื้นที่ประสบภัยเนี่ย ทางค่ายทหารพร้อมรับเลยนะครับที่จะจัดพื้นที่ไว้ให้กางเต็นท์แล้วก็ได้อยู่กันเป็นศูนย์พักพิงได้เลยนะครับซึ่งทางจังหวัดก็ได้ประสานทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งผู้นำชุมชนต่างๆแล้วนะครับในเบื้องต้นยังพอมีพื้นที่ที่เขาก็ยังเป็นห่วงบ้านอยู่นะครับก็ยังขออยู่ที่ไม่ห่างไกลมากนักก่อนนะครับโดยในชั้นต้นนี้เนี่ยทาง เทศบาลเมืองวารินก็ได้จัด พื้นที่ไว้ที่วัดป่าแสนสำราญนะครับซึ่ง ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ปลอดภัยนะครับแล้วก็จะเริ่มทยอยย้ายเคลื่อนย้ายผู้คนที่อยู่ในศูนย์พักพิงโรงปรับปรุงคุณภาพน้ำเนี่ย มาให้เสร็จภายใน สองถึงสาม วันนี้โดยเร็วเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีสถานการณ์เพิ่มมากกว่านี้แล้วมันจะย้ายลำบาก นี่ก็เป็นตัวอย่างเป็นต้น หรือในเรื่องของการตั้งโรงครัวพระราชทานซึ่งจะตั้งตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับเนื่องจากว่า สถานการณ์ของ พายุ โนรูเนี่ยนะครับเขาก็จะ เป็นสถานการณ์เพิ่มเติมขึ้นมาที่ทำให้พี่น้องที่อยู่ในศูนย์พักพิงหรืออยู่ตามในบ้านที่ น้ำท่วมเนี่ยอาจจะไม่สะดวกในการปรุงอาหารเองนะครับดังนั้นโรงครัวพระราชทานก็จะมาเสริมในช่วงนี้แหละครับที่โนรูเข้ามาเนี่ยทำอาหารปรุงสุกนะครับทั้งตั้งที่โรงครัวพระราชทานที่อำเภอเมืองที่เทศบาล นคร อุบลนะครับแล้วก็ที่เทศบาลเมืองวารินชำราบด้วยนะครับแล้วก็เสริมกับ โรงครัวของมูลนิธิปอเต็กตึงนะครับ เมื่อวานนี้ตอนค่ำๆเนี่ยผมก็ขอให้ทาง สองสาม ส่วนเนี่ยแหละครับไปนั่งคุยกันว่า ตกลงมีผู้ที่เราจะต้องทำอาหารปรุงสุกไปให้เขา แต่ละบุคคลแต่ละคนเนี่ยมีอยู่กี่คนอยู่ที่ไหนบ้างนะครับแล้วจะแบ่งปรุงสุกกันอย่างไรใครทำเท่าไหร่เช่น ที่อำเภอเมือง มูลนิธิปอเต็กตึงจะทำเสริมเท่าไหร่นะครับทางเทศบาลนครจะทำเท่าไหร่ ทาง เทศบาลเมืองวารินทำเท่าไหร่ทางมูลนิธิทำเสริมเท่าไหร่เพื่อที่จะได้ไม่ไม่มากไม่น้อยเกินไปนะครับถ้าน้อยไปก็ไม่พอถ้ามากไปก็เกินก็กลายเป็นว่า ไปแจกก็เกินสิ่งที่คนที่จำนวนคนที่เดือดร้อนนะครับก็จะทำให้สิ้นเปลืองเปล่าๆดังนั้นเนี่ยการทำพอดีแล้วก็เผื่อไว้เล็กน้อยเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่จะมีประสิทธิภาพนะครับแล้วไม่เฉพาะเรื่องการทำจำนวนเท่าไหร่แล้วเนี่ยการแจกแจกอย่างไรเนี่ยนะครับเพราะมูลนิธิเขาก็มีการแจกของเขาเองด้วยดังนั้นแบ่งพื้นที่กันอย่างไรก็ให้ไปแบ่งเลยนะครับจะได้ไม่ซ้ำไม่ซ้อนกัน จะได้ ไม่ใช่ว่า ครอบครัวครัวเรือนนี้ก็มีทั้งมูลนิธิไปให้มีทั้งเทศบาลไปให้แต่พอไปอีกครอบครัวหนึ่งไม่มีใครไปให้เลยทำนองนี้นะครับก็จะเป็นสิ่งที่แก้ปัญหาในเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับ เมื่อวานนี้ครับที่หอประชุมอำเภอวารินชำราบเนี่ยครับ เหล่ากาชาดจังหวัดเมื่อวานนี้ร่วมไม้ร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นเทศบาลเมืองวาริน ปกครองอำเภอวารินนะครับกำลังฝ่ายทหารนะครับจากพันรหนึ่ง หน่วย งานต่างๆพัฒนาการอำเภอหน่วยงานของท่านนายอำเภอหลายหน่วยเลยนะครับสังกัด ก็มา ร่วมด้วยช่วยกันในการจัด ชุดของที่สำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทยเนี่ยเขาได้ส่งของมาช่วยผู้ที่ประสบกับอุทกภัยเนี่ยแหละครับ โดยเขาก็มีการจัดซื้อของเป็นแพ็คๆเป็นลังๆเลยนะครับเช่นปลากระป๋องก็เป็นลังๆมาเลยข้าวสารก็เป็น เป็นถุงๆมาเลยเป็นแพ็คๆมาเลย สิ่งที่ต้องทำต่อก็คือต้องนำสิ่งเหล่านั้นมาจัดเป็นชุดครับหนึ่งชุดก็ประกอบด้วยข้าวสารหนึ่งถุง ปลากระป๋องอะไรต่ออะไรเครื่องกระป๋องอาหารแห้งต่างๆเนี่ยก็ใส่ลงไปเรียงลงไป แล้วก็อุปกรณ์เครื่องใช้ไม้สอยต่างๆไม่ว่าจะเป็นยาสามัญประจำบ้านไฟฉายนะครับน้ำดื่มต่างๆเนี่ยก็จับแพ็ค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 ลงมาให้หนึ่งแพ็คเนี่ยครบทุกอย่างแล้วก็มัดรวมกันให้เป็นชุดที่จะพร้อมมอบให้กับครอบครัวที่ได้รับผลกระทบเนี่ย เมื่อวานก็ได้ทำกัน น่าจะทำกันตั้งแต่ตอนเย็นๆแล้วนะครับ ทำกัน สนธิกำลังช่วยกันทั้งทุกฝ่ายเลยก็สนุกสนานกันด้วยนะครับแล้วก็ เห็นภาพของความสามัคคีในการที่จะร่วมกันเพื่อ จัดสิ่งของเพื่อที่จะไปมอบให้กับ ผู้ที่ได้รับผลกระทบนี้ก็เห็นแล้วก็ชื่นใจครับนี่คือสิ่งที่เราได้ร่วมด้วยช่วยกันในการ ดำเนินการเมื่อคืนนี้ผมก็ไปร่วมด้วยนะครับ ไปร่วมด้วยอยู่พักหนึ่งแล้วก็ ขอตัวกลับมาเพื่อที่จะมา เซ็นหนังสือนะครับแล้วก็มาจัดพูดรายการนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ปรากฏว่าก็ทำทีมงานแพ็คนี่ก็ทำกันจนเสร็จนะครับทั้งหมดเกือบเกือบ สองพัน ชุดอะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าชุด แล้วก็เสร็จกันเสร็จสิ้นก็น่าจะประมาณสี่ทุ่มกว่าๆแล้วครับเมื่อวานนี้เห็นทาง นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลนะครับภรรยาผมก็เพิ่งกลับมาตอน สี่ทุ่มกว่าๆนี่แหละครับที่น่าจะแพ็คกันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พร้อมที่จะ แจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยในเขตพื้นที่อำเภอวารินชำราบ ส่วนในเขตพื้นที่อื่นๆก็อยู่ระหว่างที่ทางเหล่ากาชาดจังหวัดเนี่ยได้ประสานกับทางทุกอำเภอที่ได้รับผลกระทบนะครับในการที่จะบันทึกข้อมูล ซึ่งถ้าบันทึกข้อมูลเข้าไปเสร็จเรียบร้อยเนี่ยทาง สำนักงานบรรเทาทุกข์เนี่ยเขาก็จะไปจัดหาสิ่งของมาแล้วส่งมาให้ทันทีเลยแล้วก็เราก็มา จัดชุดกันอย่างที่ทำที่วารินอำเภอเมืองก็ อยู่ระหว่างการจัดส่งข้อมูลเข้าไปนะครับเพื่อได้สิ่งของมาแจกจ่ายให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ประสบภัยกันต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ใน ช่วงที่เราจะต้องเจอกับพายุ โนรูเนี่ยนะครับผมก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับว่า ตั้งแต่เย็นๆนี้เป็นต้นไปเนี่ยสามสี่สองสามวันสี่วันเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของลมพายุแล้วก็ฝนที่ตกมาจำนวนมากนะครับ ก็ขอให้ถ้าหลีกเลี่ยงการเดินทางอยู่ในที่โล่งแจ้งต่างๆได้เนี่ยก็ ขอให้หลีกเลี่ยงก่อนนะครับแล้วก็การอยู่ใกล้สิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง หรือไปใกล้บ้านป้ายโฆษณาอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งเขาเป็นเป็นโครงสร้างที่อาจจะรับลมเต็มๆแล้วก็อาจจะมีความเสียหายหักชำรุดลงมาได้หรือต้นไม้ที่มันมีกิ่งก้านที่มันใหญ่แล้วก็ โอกาสที่ปะทะลมแรงๆแล้วก็หักโค่นได้เนี่ยก็ ก็ต้องหลีกเลี่ยงที่จะอยู่ในพื้นที่ต่างๆที่มีความเสี่ยงเหล่านั้นนะครับอยู่ภายในบ้านพักอาศัยเนี่ยแหละครับดีดีที่สุดนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับในเรื่องของ วัสดุอะไรต่างๆที่ปลิวลมก็ ในวันนี้ก็เก็บกันให้หมดเลยนะครับบริเวณรอบๆบ้านเราเนี่ยครับ หาอะไรทับหาอะไรหนุนเอาไปเก็บเอาไปไว้ในที่มิดชิดที่ลมมันเข้าไม่ได้เนี่ยครับก็จะจะได้ไม่ปลิวไปทำความเสียหายให้กับ ผู้อื่นนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเหตุฉุกเฉินต่างๆเนี่ยนะครับก็ หมายเลขสี่ตัวครับพ่อแม่น้องครับเหตุฉุกเฉินแจ้งได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับ เลขหมายเลขหนึ่งเจ็ดแปดสี่นะครับหนึ่งเจ็ดแปดสี่มีผู้รับเรื่องยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับไม่ต้องไม่มีวัน ไม่เขามีการสลับสับเปลี่ยนเวรกันนะครับมีคนรับอยู่ทั้งยี่สิบสี่ชั่วโมง ทั้งนี้ทั้งนั้นการเตรียมความพร้อมเรื่องกำลังพล อย่างที่ผมกราบเรียนครับทั้งฝ่ายทหารฝ่ายปกครอง ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยฝ่ายท้องถิ่นเนี่ยเตรียมความพร้อมซึ่งถ้าได้รับแจ้งเหตุมีการประสานงานงานไปเนี่ยสามารถสนธิกำลังกันได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับพ่อแม่น้องครับที่จะเข้าไปช่วยเหลือพ่อแม่น้องในรูปแบบต่างๆเพราะว่าครั้งนี้มาทั้งลมทั้งฝนเนี่ย ก็คงต้องเตรียมความพร้อมในรูปแบบต่างๆไว้บางทีเป็นเรื่องที่ พัดพาหลังคาปลิวนะครับบ้านเรือน เสียหายนะครับหักโค่นลงมาแล้วก็ต้องอพยพอะไรต่างๆมีหลากหลายรูปแบบนะครับในการที่จะต้อง เข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนต่อไปนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับ ในเรื่องของระดับน้ำนะครับ ให้ประเมินไว้อย่างนี้เลยครับพ่อแม่พี่น้องครับ ประเมินไว้ว่าถ้าระดับน้ำที่เราเห็นเห็นกันอยู่ถ้าบ้าน พ่อแม่พี่น้องอยู่ใกล้แหล่งน้ำที่มีระดับน้ำเริ่มจะขยับตัวเห็นกันขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ย ให้ประเมินไว้เลยครับถ้าระดับน้ำที่เห็นนั้นเนี่ยขึ้นอีกหนึ่งเมตรเนี่ยจะกระทบถึงท่านหรือไม่นะครับหนึ่งเมตรก็ประมาณสัก เหนือเหนือเข่ามาหน่อยนะครับหนึ่งเมตร ถ้าขึ้นอยู่อีกขนาดนั้นเนี่ย จะกระทบอย่างไรท่านประเมินไว้ก่อนเลยถ้าเข้ากระทบในบ้านท่านเนี่ยการยกของขึ้นที่สูงการเตรียมเคลื่อนย้ายต่างๆนะครับการประเมิน ต่างๆเนี่ยท่านก็ดำเนินการก่อนล่วงหน้าเลยนะครับแล้วก็ขอความช่วยเหลือในการที่จะขนย้ายอะไรได้ตลอดเวลานะครับใน ส่วนที่แจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับแจ้งท่านนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือถ้าแจ้งใครไม่ถูกจริงๆก็หนึ่งเจ็ดแปดสี่ครับพ่อแม่น้องครับรับได้ทุกเรื่องนะครับแล้วก็สามารถประสานงานเชื่อมต่อให้พ่อแม่พี่น้องได้ต่อไปนะครับ ในเรื่องของโควิดนะครับพ่อแม่น้องครับโควิดวันนี้ สถานการณ์ก็ถือว่า เอ่อก็ยังทรงทรงอยู่ในระดับที่แนวโน้มลดลงนะครับเมื่อวานนี้ต่ำกว่าสี่ร้อยแต่วันนี้ขยับขึ้นมาหน่อยแต่ยังคงต่ำกว่าห้าร้อยคนอยู่นะครับผู้ที่ติดเชื้อเมื่อวานนี้เข้าโรงรักษาในตัวโรงในรักษาตัวในโรงพยาบาลเนี่ยมีสี่ร้อยเก้าสิบคน ผู้เสียชีวิตสิบคนด้วยกันนะครับก็ยังอยู่ในระดับสิบหรือระดับที่ยังเกินสิบหรือบวกลบนิดหน่อยนะครับก็ยังถือว่ายังมีอยู่นะครับสถานการณ์ยังมีอยู่ ส่วนจังหวัดอุบลครับเมื่อวานนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตครับเป็นสิ่งที่ปรารถนาของพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเลยนะครับแล้วก็ผู้ป่วยเข้าโรงพยาบาลก็สิบกว่าคนเท่านั้นเองนะครับก็ต้องเข้มข้นกันต่อนะครับเรื่องโควิดเนี่ยเป็นเรื่องที่เราต้อง ร่วมด้วยช่วยกันแล้วก็ยังคงต้องตระหนักอยู่โดยตลอด ไม่ใช่ว่าโรคนี้จะหายไปนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ใดๆก็ตามโรคนี้ยังอยู่เพียงแต่ว่าถ้าเรารู้จักป้องกันนะครับการใส่หน้ากากการล้างมือการเว้นระยะห่าง แล้วก็การฉีดวัคซีนให้ครบนะครับนี่คือแนวทางที่เราจะต่อสู้ด้วยชีวิตวิถีใหม่ครับ วันนี้หมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในวันมื้ออื่นเด้อพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับ